ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาพอกันย่ำข้าวแรงครับ เสียงแดดกับบ่ทันหมดเด้พี่น้อง แต่ว่ามัน อ่ามันติดสีฟ้าเนาะ พอดีมา อ่าเยี่ยมพ่อเล่านะครับ มาเบิงมาเบิงคุ้ยคุ้ยงามนำเล่า มาเบิงคุ้ยงามคุ้ยดอนนะครับบัดนี้เล่าก็เลยว่าโอ้ยพอมีงัวตัวหนึ่งพออยากขายอยู่เด้พะนะว่า ก็เลย อยากเอาเปิดเปิดเปิดเนาะพ่อเนาะ เปิดราคาให้พี่น้องเพิ่นฟังเนาะ เอา มาเบิ้งมาเบิ้งนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
โอ้อีพ่อหยังนอ
พ่อศิลป์
พ่อศิลป์เฮาอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านหนองหว่า
บ้านหนองว่าตำบล
ตำบลโจดน้องแกอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นนี่ละ
โจดหนองแก อ่าอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นเฮานี่เนาะ
แมน
เบิ้งบ้านนี่ผมสิมาถามงัวบ้านนี่ พอดีผมมามาเบิ้งคุ้ยดอนนำเล่านะครับคุ้ยดอนงามงามบ้านนี้เล่าก็เลยว่าโอ้หาเจียมีผู้มักเอาลงให้พ่อในเปียงพะนะว่า นี่แหละครับนี่นี่หัว โอ้คันมันถือเสียงนี่ก็สิคักกว่านี้นี่พอเนาะ อันนี้ลูกเต่ามาคำพลเนาะ
แมน
โอ้ยมาเบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้องงัวตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสูงนี่บ่หลุดก็ร้อยหกสิบห้านี่ร้อยหกสิบห้า บวกครับ ใหญ่เฮ้ยลีพี่น้องครับ งันงัวงัวแม่นี่ได้ลูกจักตัวละพอ
ลูกตัวที่สามค่าทอง
ตัวที่สามค่าทอง
แมน
เฮาผสมอิหยังไว้ครับนี่
ไอ้โคมโตอยู่กับบ้าน
ใหญ่บ่พอมัน
ไง
สีใดครับ
สีแดง
สีแดงเนาะ
แดงครับก็นี่
โอ้โอ้โอ้เป็นเป็นงัวเก่าเป็นบามันแดงแล้วเนาะ
บามันแดง
ครับครับ เว้ยมาเบิ่งแข้งขานำกันพี่น้องครับโอ้ผมคือหมักไทยคือหมักไทยมันข้างในแต่ละหึ่งงัวไหมคือเขาหางดีแต่พุ่น โอ้ บังโบกดีขนาดเลยพี่น้องครับ มาเบิ่งแข้งขาเบิ่งปัวหางพี่น้องโอ้ มา โอ้งัวใหญ่หอดปานนี่ มันก็เล็บดีเถอะเลยฮะ เล็บดีเด้อพี่น้องเด้อ คอขาดีครับ
ยศยศยศนี่ละ
เชื่องอยู่ดีพอเนาะ
เที่ยงเที่ยง
อ่าคลิปหูดำครับใส่ถุงเท้าพร้อม ดำเมด ง่วงหูหูอยู่แล้วครับนี่สูงร้อยหกสิบห้าบวกครับ ขิมดำครับ โอ้คักแต่ว่าหัวไหม อู้ หนอกตั้งโจโก้เลยพี่น้องครับ พุ่นนะ ก็ติดกระทบจังน้อยกายปากนิดเดียวพี่น้องครับ
เพียงปากพอดี
เพียงปากก็พอ
เพียงปากพอดี
เพียงปากเนาะปากแสกเนาะ
เพียงปากสีกพอดี
อืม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  งัวเฮามีตำหนิหยังบ่พอ
บ่
บ่มีเนาะ
บ่มี
ขาถกขาถอนก็บ่มี
รับประกันได้
รับประกันได้เนาะ
รับประกันได้
นี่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 พอของแท้รับประกัน โอ้ขวนก็ดีเด้อพี่น้องนี่กลางมับเลยนั่น กลางมับเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งขวนหลังกัน โอ้ขวนดีอยู่พี่น้อง นั่นเบิ่งเอาเลยปูเอิดเติดหลัง ใหญ่คักดีพี่น้องครับงัวตัวนี้ใหญ่คักดีใหญ่คักดี ผมว่ามันผมเคยเห็นงัวใหญ่อยู่ อยู่ของเสียอนันต์เสียอนันต์อยู่เชียงยืนครับว่ามันใหญ่ครับ โตนี่นี่พี่น้องครับผมบอกเลยว่าแพ้แต่สีนะครับ ความใหญ่นี่ใหญ่คักอีหลีใหญ่คักอีหลีนี่ นี่ อ้าตัวมัน โอ้ผมอยากเห็นลูกมันได้พอหมู่ก้อนนั่น เป็นหยังคือขายไปเนาะ บ่เสียดายติเนาะใหญ่เพิ่น
โอ้ยมันก็อยากได้เงินตัวก็จะขายเด้
เต้ <laughs> เอาจังจังจังแม่นี่นี่พอเปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดไว้สิบหกห้าพัน
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
แมน
กะ ต่อรองได้เด้อพอเนาะ
ได้
ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะมาคุยกันเนาะ
คุยกันได้
โอ้ราคาหัว
อันมาฮอดมาถึงอ่ะ
หอดตัวใหญ่หักปานนี้ ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ฮอดวันที่ ยี่สิบสี่ตุลานี่เต็มแปดเดือน
วันที่ยี่สิบสี่ตุลา
เพราะว่าทับไป ยี่สิบสี่พฤษภาคม
โอ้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  แต่ว่าผู้ใดอยากอยากอยากสอบถามอยากรู้รายละเอียดลึกก็นี่เนาะ ก็ สิให้โทรมาถาม
แมน
ที่พอจื้อเบอร์โทรได้บ่ล่ะ
เบอร์โทรก็
ใส่ <laughs> เน็บไปใส่ <laughs> เอาเอาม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 าเบิ่งเบอร์โทรมาฟังเบอร์โทรนำกันบัดนี้ ให้ถือเด้อเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสาม
ห้าหนึ่งเจ็ดหก
ห้าหนึ่งเจ็ดหก
แมน
ทวนทวนอีกเทียครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสาม
ห้าหนึ่งเจ็ดหก
ห้าหนึ่งเจ็ดหกอีพอ
พอสิน
อีพอสินครับอีพอสินอ่าผู้ใดอ่าอยากสอบถามรายละเอียดลึกก็นี่นะครับก็โทรมาสอบถามอีพอสินนะครับตามเบอร์นะครับที่ให้ไว้
แมน
พี่น้อง นี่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 เบิ่งถ่ายมันคักบ่คักบ่ คักบ่ โอ้ บานี้สิขอสิขอชมข้วยงามได้พอเด้อผูกไว้ผูกไว้ บานี้สิขอชมข้วยงาม มามาชมควายงามน้ำกันพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งควายงามน้ำน้ำพอเล่าครับ เจ้าตัวนี้นี่ควายควายยักปีแล้วครับเนี่ย
อ้าวเนี่ยคุ้ยก็ซื้อมาเนาะ
โอ้จักลูกแล้วครับเอ๋อ
บ่เพิ่นก็ว่าคุ้ยสาว
ตัวเนี้ย
โตเนี่ยคุ้ยสาวแม่สาวได้แม่นางได้นี่
โอ้โอ้ ก็ก็คือทองแรกเนาะ
ท้องแรก
อืมเบิ้งเบิ้งพี่น้องก็คือ อ่าเราบ่ได้เตรียมนะครับอันนี้คือบ่ได้เตรียมเลยคือมาเยี่ยมมายามกันแล้วก็ในลักษณะนี้เลยนะครับเราก็ปล่อยนอนตมนอนน้ำอยู่นี่เลยพี่น้องนี่นี่นี่ปุ่นกล้วยดอนโตกนี่บางงามนึงเดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง เอาเบิ้งตัวนี้นะครับ อ่า ตาแต้มบ่เหรอ
ตาแต้ม
นี่ตาแต้มพี่น้องแต่ว่ามันมันเป็นขี้ตมกันเลยลักษณะนี้นะครับ เชื่องดีได้พอเนาะ
แนวแนวเคียงดี
เชื่องดีเนาะตาแต้มแจ่มจ้ำใสใสแจ่ม
นี่
นี่ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องคอ
นี่
นี่ครบอ่องข้อขาวถุงเท้าขาวเนาะ
งาน
ท้องกับตัวใดก็พอ
ท้องเบิ่มพันล้าน
ท้องเบิ่มพันล้านเนาะ
เจ้าเบิ่มพันล้าน
ได้จักเดือนครับ
ได้สองเหรียญกว่า
สองเดือนกว่าอืมอืมอืมมีใบมีหลอด
มีพร้อมเรียบร้อย
ครบเบิดเนาะ
ครบเบิด
นี่นี่นี่เบื้องทางถ่ายมันพี่น้อง เอา มีราคาบ่นอ
ห่วยราคานี่ก็ บ่ท่านรู้ละเด้อ
โอ้จังจังจังมาคุยกันเนาะ
ไอ้ลูกชายจักว่าสิเปิด
คือคือตอนนี้ในลักษณะนี้คือขอเปิดแต่งัว
แมน
อันนี้คือกะไทย เนาะมันมันมาเห็นแล้วกะขออนุญาตไทยนะครับพอเนาะ
แมนแมน
เอาเอาโอ้งามงามงามเป็นงัวโอ้เป็นควายสาวทองแรก
กล้วยสาวทองแรก
อ่าทองกับเบิ่มพันล้าน
สายเพชรอุดร
ครับครับโอ้สายเพชรอุดร ครบอยู่เด้อพี่น้องเด้อแม่นว่าผมบ่มีความรู้กับกับควายปานใดกะ แต่สมัยแต่เป็นเด็กน้อยแจ้พาเล่นน้ำน้ำห่วยนะครับก็ได้เลี้ยงควายอยู่นะครับนี่ตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับอ่องข้อขาวป่องข้อขาวนี่นี่ใส่ถุงเท้าครบ ครบเลย ไปไปเบิ้งไปเบิ้งตัวไม้ขอชมอีกตัวไม้บัดนี้ โอ้ งามงามงาม ตัวนี้ได้บานนี่พอตัวนี้ได้
ตัวนี้นี่ก็สอดเบิ่มพันล้านคือกัน
จักเดือนละครับนี่
ไอ้ นี่ไอ้ตุลานี่ละยี่สิบเจ็ดตุลา
อืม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 
วันคลอด
ครับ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  โอ้ ตัวนี้กับ
ยอดยอด
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้กับบ่ธรรมดา
ยอด
ก็มีคือกันครับมีคือกันมีตาคือกัน ตาแต้มแจ่มจำคือกันครับมีมีมีพี่น้องมีตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อนะครับมีมีถุงเข่าขาว เอ่อใส่กับ พ่อใหญ่เบิ่มนี่ครับเนาะ
เบิ่มเจ้าเบิ่มพันล้านละ
เสียเบิ่มเสียเบิ่มเสียเบิ่มพันล้านนี่นี่ ประมาณจักเดือนแล้วก็พอ
เอ้าฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลานี่แม่วันคลอดไหม
ที่
ในใบไหม
ห่วยมิแต่สิกิน น้องคนตัวนี้นะ มาคัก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 ตัวนี้ตัวนี้ก็คักคือกันพี่น้องครับท้องท้องแรกป่ะครับนี่
ห้องแรก
ท้องแรกเนาะ
แมน
กับบ่ทันมีราคาให้กัน
บ่
โอ้โอ้โอ้แต่ว่าก็เอาจังคุยกันเนาะ พี่พี่ผมแนวแนวผมมักพี่นี่ขาวขาวสาวนักเรียนพี่ เพีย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  น้อยๆนี่ตัวเธอขึ้นตัวเมียเนาะพ่อนี่
ตัวตัวแม่
ตัวเมียจิ
เป็นลูกกันมังกรขาวตัวสายเลือดมังกรขาว
อืม ตัวนี้สายเลือดมังกรขาว บ้าคักถึงนี่ติแม่เพิ่นน่ะ
นี่แหละแม่พันน่ะ
อืมได้จักเดือนแล้วครับลูกนี่
ห้อยลูกมันสิบ่ตกอันแปดเก้าเดือนแล้วบ่เหรอ
โอ้แปดเก้าเดือนแล้วเนาะ โอ้คุ้ยงามนี่ คัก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  มา ไข่แม่นได้นอนน้ำล้างออกดีๆก็สิคักเด้พี่น้องเนาะ
โอ้ยสีชมพู
เนาะ สี
สีชมพูบัดนี่สามตัวนี่หมูดอนสามตัวนี่จนว่าเป็นสีชมพูแล้ว
อืม โอ้งามงามงามพี่น้องงามงาม
เอาตัวผู้มาดู
งามงามครับงามงาม
เดี๋ยวทายอยู่ดิ เอาตัวผู้มา
เอา มาเบิ้งมาเบิ้งบัดนี้พี่น้องมาเบิ้งตัวผู้บัดนี้มาเบิ้งตัวผู้
มาโซ่ตัวจักหน่อยโอ้กินบ่เลือกนี่มันกล้วยกินเก่งครับ
มา จักเดือนแล้วครับนี่ฮะ
ได้ปีกว่าครับผมครับประมาณสิบ
ปีกว่าแล้วดิ
สิบหกเดือนครับผม
ประมาณสิบหกเดือนเนาะ
สิบหกเดือน
สายใดเนาะนี่ครับ
สายมานี่สายดีอยู่ครับผมครับ
อันนี้มันนี่ ยังล่ะ อืมจะมาลืมซะล่ะ
อืมเรื่องก็คิดซะก่อน
ขึ้นบ่ออกแล้วแล้วบัดนี้
หาเทียผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นอยากได้ก็จังสอบถามเอาเนาะ
ครับผมครับ
แต่ว่าก็บ่บ่ทันมีราคาตอนนี้เนาะ
ครับผม
ปาดนี่พี่น้องครับ
ดอน ดอนเกียงดอนมืนดีครับผม
ครับเจียงมินลินเลยพี่น้อง
ดำตั้งแต่ตาครับ
<laughs> หน่วยมันสถิติ
ครับผมดำดำตั้งแต่หน่วยตาขาวพัด คนคิ้วขาว
อืมเอาหมดป้ามาสิเลี้ยงง่ายแถวเบิ่งกินน้ำขี้ต้มก็กินเอา
โมมี่ กินเก่งครับกินเก่ง
เว้ย
มักเลี้ย
นี่ล่ะสายเสื่องอะ
ครับผม
<laughs>
พอบนผ้าเส้นครับพอบนเก่ง
อืมคักคักคัก
เก่งเลี้ยงเส้น
โอ้กับมันคนนี่หัวเข้าด่านมันน้อยเนาะอีกน้อยนี่เนาะ
ครับผม
<laughs> โอ้งาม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 ทุกตัวเลย
เอาลามาอ่ะเพิ่มโชค ผมตั้งซื้อให้บักโชคครับโชค
นี่เนาะ
ครับผมมันยังมันได้กะว่าซื้อโชคมันดี
ครับครับแมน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 โอ้แข้งขาใหญ่พี่น้องครับ
เป็นบักละ นอนจากน้ำมันนิสัยดีครับชี้ได้ครับ
เนี่ย
ครับผม แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ขี่หรอกผมให้แต่ลูกไส้หน่อยผมไม่ขี่
อัน โอ้โอ้ผู้ผู้พอนี่ขี้ขี้แม่แล้ว
ผู้พอนี่บ่ท่านขี่นะครับอย่ามันหลังยัน
<laughs> โอ้ งามงามพี่น้องงามทุกตัวเลยครับควายอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่ากับผู้ใดผู้ใดมักผู้ใดอันนี้ก็จังสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่พอเราให้ไว้นะครับ เบอร์โทรที่พอเราให้ไว้
เอาละ ดกดกเอ้ย
โอ้จะสามารถไก่คนเลยแม่ล่ะ
ละโอ้ดมคนนี้มักดมครับ
ดมดมดมมักดม ขาใหญ่ครับเต็มพื้นลือพุ่น โอ้ปีปีกว่าเนาะ
ให้ได้เต็ม ครับผมปีกว่าครับ
ปกติแล้วควายนี่อายุเท่าไหร่ครับเสื่องใด
เนี่ยมันบ่เคยเลี้ยงควายหัวแต่เลี้ยงควายปีนี้เด้เนี่ย
ต้อง สองปีขึ้นครับ
ต้องสองปีขึ้นเนาะ
ครับมันจะค่อยสิบ่บักโจก
โอ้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 
ผู้เฒ่าก็เฮาว่าเนาะครับเนาะ
อืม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 
คันกินของตาน้อยมันสิบ่ใหญ่
มันสี่สองสามปีพุ่นละ
ขึ้นว่าสิพอ
จังจังจังเขาเจ้าจังสิปล่อย
ครับ สองปี
ครับครับ
เสื่องนะ
ครับ
ครับเก่าพอเลยแม่เฮามันก็ให้สิบ
อันนี้คือเฮาตัวนี้คือเฮาบ่ทันให้เสื่องให้หยังเลยเนาะ
บ่
ให้แต่ว่าให้หูจักให้มันเฟียตัวเมียพ่อได้หูจักว่าตัวใดขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
แมน
ตัวใดขึ้นนี่เฮาเหน็บหลอดอย่างเดียว
คันคันบ่มีตัวนี้บ่ฮู้จักเด้มันบ่ฮ้องคืองัวแม่
โอ้ครับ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 เอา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  พ่อหอมปากหอมคอพี่น้องครับ อ่า ผู้ใดมักผู้ใดคิดว่าโอ้อยากไปเบิ่งเด้ว่าซั่นก็จังสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับกับอีพ่อเรา ก็บ่อยู่ห่างอยู่ไกลปานใดครับผู้ใดอยู่ในเลาะเขตเลาะนี่ก็ยังมาเบิ่ง แถวแถวอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละเนาะ โอ้คัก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 เอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ